สวัสดีครับชาวกีตาร์ห้าทุ่มนะครับวันนี้กีตาร์มือใหม่ครับสำหรับมือใหม่กีตาร์มาหัดเล่นกีตาร์โปร่งกันด้วยกันนะครับไปพร้อมกันเลยวันนี้คราวที่แล้วเนี่ย3ตอนแล้วใช่ไหมตอนที่3เราบอกพูดถึงเรื่องเสียงบอร์ดเสียง percussive sound แบบหนึ่งไปแล้วก็คือเล่นแบบสไตล์ finger นะ คราวนี้เราจะมา เสน่ห์ของเสียงบอร์ดอีกแบบหนึ่งนะ คือสังเกตไหมครับเวลาเราเล่นกีตาร์เนี่ยหรือกีตาร์อาจจะเป็นกีตาร์วงเล่ากีตาร์วงแคมป์ไฟหรือกีตาร์ ไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะตีคอร์ดกันเนี่ย ทำไมเราเห็นคนที่เล่นเป็นเนี่ยมันเล่นเพราะแล้วมันมีจังหวะน่าเต้นรำได้โยกตามได้แต่ขณะที่บางทีเราเล่นเนี่ยเรารู้สึกว่ามัน จังหวะมันไม่ค่อยหนักแน่นเวลาฟังไม่แน่นแล้วก็มันดูไม่ค่อยน่าเต้นตามหรือไม่ดึงดูดใจในการฟังนะครับเพราะมันมีสิ่งหนึ่งครับที่เขาเรียกว่าการ mute ครับ mute คือการทำให้เสียงมันบอด โดยตั้งใจนะไม่ใช่จับคอร์ด บอดแล้วบอกว่า mute ไม่ใช่นะครับการ mute จริงๆต้องตั้งใจให้มันบอดอย่างเช่น ถ้าเกิดสายเกาเนี่ยเขาจะมี บางทีเขาเกา เนี่ยคือเขาเอาสันมือเนี่ยตรงอุ้งตรงพื้นมือเนี่ยไอ้ตรงเนื้อมือมาวางไว้ที่สายกีตาร์ เนี่ยถ้าเราเห็นสายกีตาร์ปุ๊บวางไว้ปุ๊บมันก็จะบอดละ ดีดไปบอด แต่ข้างล่างเราไม่ได้วาง ก็บอดสองสายบนแล้วก็เล่นได้แล้ว ถ้ากดหนักเสียงก็จะบอดไปเลย ถ้าเบาเบาลงมาหน่อยหนึ่งนะ เบา เกือบเกือบจะบอด นะครับ มันอยู่ที่มือขวาอ่ะ finger อาจจะยากไปวันนี้เราพูดกันถึงเรื่องการตีคอร์ดนะกับ strum คอร์ดเลย ใช้ pick นี่แหละสมมติมี pick มาอันหนึ่งจับ pick นะครับ วิธีการ เนี่ยสมมติถ้าเราสมมติผมเล่นเพลงคีย์ G คีย์ G G E minor C แล้วก็ D7 นะครับ ถ้าเราเล่นแบบที่ไม่มีการ mute มันก็จะเป็น มันก็ฟังแบบ มันล่องลอยอ่ะเพลงมันไม่มีจังหวะไม่มีจนตรงไหนที่เน้นหรือว่าจังหวะหนักจังหวะเบามันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มี groove นะไม่มีสัดส่วนของจังหวะนะส่วนผสมของจังหวะที่ทำให้มันเกิด rhythm ไปข้างหน้านะแค่อีกแบบหนึ่งเมื่อกี้เดี๋ยวเล่น ก็ฟังเซ็งๆใช่ป่ะถ้าเราลองใส่ศิลปะเข้าไปสักนิดนึงนะลองดูแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ความกรูฟความดึงดูดเร้าใจ มันจะเพิ่มมากขึ้นนะฮะเพราะ สังเกตไหม มันมีเสียงอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันเป็นเสียงบอร์ดนะเห็นไหม เนี่ยก็คือใช้อุ้งมือนะครับ อุ้งมือตรงเนี้ยที่เป็นเนื้อตรงมือเนี่ยนะที่เราจับปิ๊กอะ ปึ๊บเนี่ยเราเอามือไปพิงไว้อะ ตอนที่ดีดปกติก็ดีดไปนะ แล้วก็เอามือไปจับเลย กดไว้แล้วก็ดีดตอนมันกดอะนะเห็นชัดไหม เนี่ยมือผมอุดอยู่เห็นไหม เนี่ยให้ดูมือผมอุดอยู่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วดูที่เขาเน้นที่จังหวะนะ1และ2และ3และ4และมันจะเน้นที่จังหวะและเห็นไหมครับ1และ2และ3และ4และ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  การที่เราเน้นจังหวะและเนี่ยมันทำให้เพลงมันพุชเหมือนจะโดนพุชไปข้างหน้า ถ้าเกิดง่ายๆลองนึกถึงสมัยก่อนหรือสมัยนี้แหละที่เป็นเพลงสามช่าแล้วมีเสียงคนเชียร์นะฮิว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 หรือเพลงเลเก้มันก็เชียร์จังหวะยกเนี่ยทำให้เพลงมันสนุกแล้วมันก็ดันไปข้างหน้าเหมือนมีความรู้สึกของความเป็นเพลงเต้นรำหรือเพลงสนุกสนานอยู่นะครับสังเกตดู แต่ถ้าเราไปทำกลับกันเนี่ยมันก็จะแบบ ผมรู้สึกว่ามันเละเทะอะ 1และ2และ3และ4และเห็นป่ะมันไม่ไปข้างหน้ามันจะกลายเป็นจังหวะกระตุกดึงถอยหลังทันทีเลย แต่ขณะที่เราทำเป็นจังหวะแล้วนะ อย่าลืมเวลาบอดง่ายๆเอามือทาบลงไป ทาบปุ๊บดีด 1และ1และ1ลงขึ้น เนี่ยจังหวะลงเนี่ย คือให้ปิกมันโดนทีหลังเพราะนั้นปิกมันต้องอยู่ข้างบนเนี่ยจะดีดใช่ป่ะเอามือจับโดนก่อนพอมือแตะโดนปุ๊บปิกก็กวาดไปมันก็จะพอดีกัน อย่าเอาปิกไปก่อนแล้วเอามือมาจับทีหลังนะไม่ทันอย่างเงี้ยไม่ใช่ ปิกอย่าอยู่ข้างล่างแล้วจับเงี้ยไม่ทันปิกก็อยู่ข้างบน แล้วมือลงก่อน มันก็จะเป็นธรรมชาติเล่นให้มันเป็นธรรมชาติ บางทีก็ใช้มือซ้ายช่วยด้วยนะมือซ้ายก็ใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้มือซ้ายช่วยนะครับ เนี่ยคือสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมจะเล่น จังหวะและเนี่ยหนึ่งและ ผมจะยกนิ้วขึ้น แล้วก็รีบกดลงไปใหม่ อันนี้มือขวาไม่ต้องทำอะไรเลยนี่อีกวิธีหนึ่งนะมือขวาไม่ต้องทำอะไรเลย จะตีไปเลย ใช้ปล่อยนิ้วมือซ้ายเอาเนี่ยอย่างนี้นะแต่ดูใกล้ๆนะครับสมมติเล่นคอร์ด G อยู่หนึ่งปล่อย แล้วก็กดลงไปใหม่ เราใช้นิ้วทั้งหมดเนี่ยใช้นิ้ว กดเนี่ยแตะไว้ที่สายไว้มันก็บอด เนี่ยก็เอานิ้วพอปล่อยก็เอานิ้วแตะ สายไว้ แต่พอเป็นคอร์ด D เนี่ยสายข้างบนถ้าอยากให้มันบอดอาจจะต้องใช้นิ้วโป้งหรือใช้มือขวาช่วยอุดเพราะว่ามันเป็นสายเปิด มันไม่มีนิ้วไปแตะมันใช่ไหม แล้วกลับมานะครับ แก้นี่แหละครับจากกีตาร์กองแก๊งนะครับที่เราเล่นกันเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าศิษย์มีครูทันทีนะครับ ลองดูนะ ช้าๆฝึกช้าๆนะครับเน้นทุกครั้งฝึกช้าๆอย่าใจร้อนฝึกกับ metronome เปิด metronome แล้วฝึกก็ดีนะฝึกตั้งแต่60แล้วตั้ง metronome 60แล้วเล่น Pattern มือขวาไม่มีอะไรเลยง่ายๆเลยนะครับ ลงขึ้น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 ธรรมดาไปเลยนะครับ อยู่ที่เน้นมากกว่า one and two and three and four and นะ และสอง อย่าลืมฝึกกันเยอะๆนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะ ทั้งแฟนเพจกีต้าร์ห้าทุ่มแล้วก็เฟซไอ YouTube กีต้าร์ห้าทุ่มด้วยนะครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรพิมพ์ทักไว้พิมพ์ message มานะ direct message มาเดี๋ยว จัดให้นะครับ ของง่ายๆอย่ายากมากผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ เรียกว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วกันนะครับ อย่าเรียกว่าสอนเสืออะไรกันเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับกีตาร์หน้าใหม่นะครับ ในกีต้าร์ห้าทุ่มครับ สวัสดีครับ